คุณไม่ทักชุดผมสักหน่อยนะครับ
นี่เป็นแบบเพื่อชีวิต
ไปดูแบบพี่หงามาครับ อันนี้แต่งแบบพี่หงายพี่หงาย
ดูดีครับพี่
ดีนะ
ถ้ามีควายด้วย
ถ้ามีควายด้วย
คนชนบทเขาใช้กับ
เสียดายไม่ได้เอามาม่าขอจุ้งหน่อยสิ
ได้
ผ้าผมออกมาซับไม่ได้นะครับ
ทำไมครับพี่
เพราะว่าเขาเย็บติดหมดเลย เขากลัวผมทำผม
พี่ซนไง พี่เป็นคนซนมากเหมือนเด็กอ่ะมีอะไรเย็บได้เย็บติดไปก่อนว่าเดี๋ยวกลับมาจากโรงเรียนไม่เหลือ
นี่ผมก็แปลกใจทำไมเขาไม่แต่งให้ของคุณไม่ลุ่มล่ามเหมือนผมเลย
ผมไม่มีเหงื่อไม่มีน้ำลายไม่มีเหงื่อไม่มีน้ำลายไงพี่
อยากจะบอกว่าไม่น่าถามมันเลยจริงๆ
กำลังนินทากันอยู่เรื่องกางเกงพี่กิ๊กอ่ะ
ทำไมฮะ
สวยฮะกางเกงยีนพี่สวยมากเลย
เดี๋ยวนินทามันแปลว่าพูดในทางลบถ้าชื่นชมจะเป็นอีกอย่าง
อ๋อ
ไม่ค่ะพวกเราเนี่ยขยันทอดปลานิลกันค่ะเพราะฉะนั้น
คืออะไรฮะขยันทอดปลานิลคืออะไร
ทอดปลานิลก็คือนินทานี่แหละค่ะ ไม่มีชื่นชมใครค่ะ
ไม่ชื่นชม
เห็นใส่บ่อยไงเห็นใส่บ่อยมากเลยยีนตัวเนี้ย
ต้องใส่บ่อยครับเขาบอกให้ใส่6 เดือนฮะ
ซักป่ะ
ไม่ซักครับไม่เคยซักด้านในนี่สังคังล้วนๆที่เห็นขยับตัวนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเกาฮะเกา
ที่พี่เดินไปเดินมาทำไมพี่เดินไปเดินมา
เหมือนที่กางเกงมัน
ไม่แล้วทำไมไม่ซักล่ะ
เขาบอกอะ
ซักไม่ได้ถ้าซักจะรู้ว่าเป็นของปลอมไง
นี่ถึงว่าทำไมไม่ให้ซักวะ
ยีนพี่เกียข้างหลังเขามีเขียนไว้เลยตรงป้ายอะ
ว่า
โปรดระวังของแท้
สวัสดีครับ ดูลักษณะ
เห็นใช่ไหมน้อง
เห็นใช่ไหมเห็น
เห็นใช่ไหม
ก็มืดๆอยู่ครับ
มืดๆก็ถอดแว่นสิ
แล้วมาบ่น
สว่างขึ้นไหม
ก็ครับผม
มันมีรับลมคมในที่ใส่แว่นมาทำไมวะนี่
นัดทำงานอะไรครับ
เป็นคนในเครื่องแบบครับ
ตำรวจทหารตำรวจทหารรถไฟฮะ
รปภครับ
พี่ทำอะไรพี่จะผูกเชือกรองเท้าเวลาโดดเตะจะได้ไม่หลุด เฮ้ยแล้วคุณร้องเพลงอะไร
ก็ร้องในที่ทำงานครับ
อ๋อร้อง
แล้วก็
ตอนเข้ายามเงี้ยเหรอ
ครับผม
แลกบัตรด้วยนะครับ
รักคนมีเจ้าของแอบมองเช้าเย็น
เฮ้ยบริษัทนี้น่าไปเที่ยว
สนุกดีเว้ยมันมีใครบอกว่าเราร้องเหมือนฟลุกไหม
เพื่อนๆครับผม
เพื่อนๆนี่คนไหน
ลูกน้องเขาอะไร
นี่ครับมาด้วยอยู่
ไหน
ด้านนี้ครับ
ไหนลูกน้องคน
สองคน
ไอ้สองตัวเนี่ย
แล้วก็พี่สาวผม
เฮ้ยเดี๋ยวนี่รปภหรือโจร
เดี๋ยวไอ้
แน่ใจเหรอ
ไอ้สองคนเนี่ยสองคนที่เป็นรปภ
ฝึกงานครับ
โอ้โหเตะตัดนี่มัน
ไอ้สองคนนี้น่าขโมยของมากกว่านะ
เฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อน
เห็นคนนี้นักมวยนะครับนักมวย
เป็นนักมวยเหรอต่อยกับเพื่อนเปล่าเอา เอาเปล่า
แหม
พี่อยากจะบอกว่าพี่เนี่ยนะเว้ย
ชี้ถูก
โธ่เอาเปล่าเอาเปล่า
เอาไม่ชี้ตัวเองอ่ะพี่
ดูก็รู้พี่ไม่สู้คน ปากพี่เก่งไปอย่างนั้นน่ะ ไว้ก่อนคนทำกระมังตกพี่วิ่งกลับถึงบ้านเลยคนทำกระมังตก
นึกว่ามีเรื่องเฮ้ย เหมือนประกวดในแบบ
สวัสดีครับ
โอ้โหมาหล่อมากเลย
สวัสดีครับไอ้ชิด
พี่ชิดทำอะไรครับ
ร้องเพลงครับผม
เป็นผับ
ร้องวิ่งครับ
ทำไมไม่ขับรถวิ่งไปมันก็เหนื่อยนะ
ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายดีมากดีมากเพิ่มกระบังลมพลังของกระบังลม
วิ่งวนที่นี่บ้างที่โน่นบ้างครับ
พอผับนี้เจ๊งก็ไปผับนี้ตรงนี้เจ๊ง
ไม่ใช่ไม่ต้องเจ๊งเมื่อคืนนึงร้องหลายที่เมื่อกี้ฟังว่าแจ็คเขาร้องใช้ได้นะหรือว่า
ครับมีรอยสักด้วยครับ
มีรอยสักด้วยแล้วเราไม่มีอ่ะ
มีครับ
สักไอ้ยะ
มีซิกแพคด้วยครับ
ซิกแพคขอดูซิกแพคหน่อยครับกองรัว พบกับซิกแพคของเขาครับนายชิด
มีอันนี้5ลูกเลยครับ
5ลูกเขาหกลูกซิกแพคนี่มี5ลูกทำไมล่ะ
ผมเป็นโปรโมชั่นพิเศษเหมือน5ดาวครับ
ไม่ใช่ไก่ย่างแล้วเล่นนานแล้วใช่ไหมมันละลายแล้วเนี่ย
มันเป็นซิกแพคพิเศษครับเป็นคลื่นน้ำครับ
เอาคลื่นน้ำครับเอ้าทำคลื่นน้ำให้เราดูครับน้ำ
เฮ้ยพี่ทำไมรายการเรามีอะไรแปลกๆ
ตอนแรกโน่มาหน้าตาหล่อๆตอนนี้หน้า คนไม่สนใจใบหน้าของน้องแล้ว
ผมชอบมากเลยครับ
ชอบเลย
วีรบุรุษเลยครับ
เหรียญทอง
นี่ผมจำได้เลยครับรักมากเลยครับพี่สมรักครับผม
สมจิต
ว่าแล้วมันต้องเล่น